สวัสดีครับผมอยู่กับช่องพีจุกจิกนะครับนะ วันนี้เรามารีวิวรถกันต่อนะ เราก็มารีวิวรถนานแล้ว อันนี้จะเป็นของช่างนะ ช่างแบบใกล้ๆบ้านผมเนี่ยอยู่กูกูหรือเปล่านะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาเป็นรถอะไรบ้างครับนะ
Okay.
มาให้ผมรีวิว3คันทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถกระบะครับนะ ก็ต้องขอบคุณพี่ชายมากที่ติดต่อผมมาครับนะ เราไปดูกันเลยว่ารถจะสวยขนาดไหน ไปกันเลย ไปชมกันเลย สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ช่างตู่อู่ช่างตู่รัศดาภูเก็ตครับ
อ๋อ อยู่ตรงไหนพี่ ร้านอยู่ตรงไหน
อยู่กุ๊กกูนี่เองฮะ
กูกูนี้เราต้องไปทางไหน
อ่า
ถ้าสี่แยกราชภัฏอ่ะ
อ่า แยกราชภัฏเลี้ยวซ้ายฮะถ้ามาจากนอกเมืองครับผม
เลี้ยวซ้ายขึ้นกูกูไปเลย
ใช่ครับ
แล้วกับหมู่บ้านอะไรนั้นเทพบุรีอะไรหรือเปล่าตรงนั้น
เลยไปหน่อยฮะอยู่เคหะรัศดาฮะ
เคหะรัชดา
ใช่ครับ
อ๋อ เป็นตึกใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อยู่ซ้ายมือนะ
ใช่ครับ
ก่อนถึงเซเว่นหรือเปล่า
ซอยเซเว่นเลยฮะ
ซอยเซเว่นเลย
ใช่ครับ
โอเค ก็ถ้าคนดูอยากไปทำรถทำอะไรก็สามารถติดต่อพี่แป๊ะได้เลย
ได้ครับ
Facebook
อู่ช่างตู่รัศดาภูเก็ตฮะ
โอเค เดี๋ยวผมขึ้นให้นะ
ครับ
เบอร์โทรมีไหม มีเลยใช่ไหม
080ฮะ
โอเค
5389011ครับ
ครับ วันนี้พี่พาผมมาดูรถอะไรครับ
ฮอนด้าเวฟ125ครับ
หัวเถิกไหมครับ
อ่าตัวนี้
หรือหัวแหลม
ตัวนี้เป็นเวฟอาร์ครับหัวแหลมครับ
หัวแหลมแล้วนะ
ใช่ครับ
โอเค มาดูรถกันเลย นี่สีชมพูหวานแววเลย ไอ้เป็นสีชมพูเป็นชุดสีเดิมหรือเปล่าพี่
เป็นชุดสี สั่งครับ
สั่งแท้ไหมชุดสีแท้ไหม
ใช่ครับ ไม่แท้ครับตัวนี้เป็นชุดสี ธรรมดาฮะ
ธรรมดานะแต่ว่ามันก็เข้าแบบร่องรอยพอดีนะพี่นะผมว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นสีชมพูอะไรพี่
<laughs> ก็เป็นชมพู ชมพู สดๆหน่อยฮะผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไร
ไม่ใช่เป็นชมพูแบบ มุกม่วงมุกน้ำเงินไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับมันก็ชมพูเลยฮะ
ชมพูแบบดูแบบสะอาดสะอาดนะคนดู
ใช่ครับ
นี่รถนี้ลูกอะไรครับ
57ชักเดิมครับ
ชักเดิม
ครับ
ในสนามเท่านั้น
ใช่ครับ
อันนี้เล่นกี่ร้อยเมตรครับ
201 เมตรฮะ
201 เมตร
ใช่ครับ
นี่มาดูเลยชุดแต่งว่ามีอะไรบ้างรถแข่งนะคนดูอันดับแรกเรามาดูชุดบนชุดบนก็จะเป็นเดิม
ครับ
เดิมๆนะพี่นะ
ใช่
ประกับเป็นประกับของ
อ่าตัวนี้เป็นประกับ โมลินฮะ
โมลิน
ใช่ครับ
มันมาพร้อมสายไหมพี่
อ่า
หรือว่าสายแยก
สายแยกครับ
อ๋อประกับกี่บาทได้
ก็ ชุดหนึ่งก็300-400 บาทฮะไม่แพง
300-400ก็รถแข่งก็ที่ผมเห็นอะไรก็คือไม่แพงนะ
ใช่ครับ
เขาจะเน้นแต่เครื่อง
เน้นเครื่องครับ
<laughs> โอเคก็ปอดแฮน
<laughs> บอกเฮนเพไลท์ฮะ
เป็นของ เพไลท์แท้ไหมพี่
ครับ ก็ไม่น่าจะแท้นะผมว่า
ไม่น่าจะแท้แต่ว่ามันก็บิดติดมืออะไร
ใช่ ใช่ใช่
กี่บาทได้คู่หนึ่ง
ก็ ประมาณสัก100 กว่าบาทได้มั้งฮะ ครับ
ถ้ามันว่ามีน้องๆหรือว่า FC ที่ดูอยู่ว่าพี่ผมอยากทำ57แต่ว่าไม่ใช่รถเวฟรถอื่นรับทำเท่าไหร่ หลังถนน
ก็อยู่ที่ว่าน้องๆเขามีงบเท่าไหร่ฮะ
อ๋อตามงบ
ใช่ครับ
อ๋อครับเนี่ยคนดูก็สามารถติดต่อช่างเขาไปได้เลยก็ชุดสีเป็นชุดสีสีชมพูอันนี้เบิกมากี่บาทนะกี่พันนะ
อืมประมาณ2,700ฮะ ตัวนี้ใช่ครับ
2,700 มาดูชุดล่างคนดู กระบอกโชค กระบอกโชคกึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้กึ่งด้านหรือเปล่าครับ
ใช่ครับกึ่งด้านฮะ
อันนี้เราที่ร้านกึ่งเองหรือเปล่าครับ
เปล่าฮะส่งลงกลึง
ลงกึ่งกี่บาทได้คู่หนึ่ง
ครับ คู่หนึ่งก็ประมาณ400ฮะ
ครับนี่400งานดีมากนะครับก็เป็นจาน
เป็นจาน เจาะเซาะร่องเป็นจานธรรมดาเหมือนกันครับตัวนี้
อันนี้เป็นจานเดิมหรือเปล่าพี่
ไม่ใช่ครับเป็นจานซื้อ
ไม่ใช่นะ เป็นจานซื้อ
ไม่ใช่ไม่กระติกครับ
ที่เขาบิลลิ่งมาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
กี่บาทพี่ใบหนึ่งเนี่ย
อันนี้ผมไปรับมาเองจากกรุงเทพก็ใบหนึ่งประมาณสัก200 กว่าบาทได้มั้งฮะ
200นะ
ใช่ครับ
ดูงานเหมือนงานแท้ไหมพี่นี่
ไม่ใช่เมกะติกฮะไม่ใช่งานแท้ใช่
อ๋อ ไม่ใช่นะ
ครับ
นี่แต่ว่ามันก็ปลอดภัยนะ
ใช่ครับ
ก็รถแข่งส่วนมากก็จะมีแต่เบรกหน้าพี่นะ
ใช่ครับ
<laughs> มาดู น็อตนี่เราไล่เป็นน็อตไทเททั้งคันหรือเปล่าพี่หรือว่าไม่หรือว่าบางจุด
อ่าก็เกือบครับเกือบทั้งคันเหมือนกัน
เกือบบางจุดนะ
ใช่ครับ
พวกแกล้อนี่กี่บาทพี่ได้มา
แกนล้อ ตัวนี้หัวกลึงก็อยู่ประมาณ450ฮะ
450 หน้าหลังหรือเปล่าพี่
ใช่ หน้าหลังฮะ
อ๋อ 450ก็จะเป็นปั๊มของ
อ่า ปั๊มแมมโบ้ครับ
แบมโบ้แท้เลยไหมพี่
ไม่แท้ครับ
ไม่แท้ใช่ไหมแต่ว่าเราก็ใส่ด้วยกันได้นะ
ใช่ ใช่ครับ
เบรกล้อหน้าก็จะไม่ฝืดไม่อะไรนะ
ใช่ครับถูกต้องฮะ
สายเป็นสายของ
สายของ
เอิญหรือเปล่า
ใช่ครับ
เอิญใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่อันนี้พวกปั๊มพวกสายนี่กี่บาทพี่
ปั๊มพร้อมชุดสายก็ประมาณ700-800 บาทฮะ
ราคาก็จับต้องได้นะ
ครับ ใช่ครับใช่
มาแบบพร้อมขาไหมพี่นี่
ขาเพิ่ม400ฮะ
อ๋อขาเพิ่ม400 ก็เป็น
ใช่ครับ
1,300
ใช่ครับประมาณนั้น
ครับก็ขอบล้อเป็นขอบล้อของ
ของ บอนไซฮะ
บันไซ
ใช่ครับ
อันนี้หน้าหนึ่งเท่าไหร่พี่
14ฮะตัวนี้
14เลย
ใช่ครับ 1.4
รถแข่งทำไมเราไม่เน้นแบบว่า1 1.2 1.1ล้อหน้า
ใจ ใจจริงก็อยากได้เลยฮะแต่ว่าพอดีที่ร้านมีตัวนี้อยู่ก็เลยหยิบใส่เลย
หยิบใส่เลย
ใช่
เหลือไว้ก่อน
ใช่
<laughs> ประหยัดได้ประหยัดได้พี่นะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> นี่ประมาณนี้ขอบล้อบันไซ 1.4 นะคนดูเป็นสีน้ำเงิน อันนี้ถ้าเราซื้อมาคู่กี่บาทพี่พวกบันไซเนี่ย
คู่ก็ประมาณ500มั้งฮะ
500นะ
ไม่เกินใช่ครับ500ครับ
500ยางนอกจะเป็น IRC
ใช่ครับ IRC
อันนี้คือเขาเรียกว่าดอกอะไรพี่
Eat My Dust ฮะตัวนี้
อิทไม่ได้จะเป็นดอกตรงแบบนี้พี่นะ
ใช่ครับ
นี่เบอร์อะไรยางหน้าเบอร์อะไรพี่
45 90ครับ
45 90นี่ไม่สามารถเห็นนะคนดูเพราะว่าอยู่ใต้นี่นั่นแหละ
ครับ
อันนี้เส้นหนึ่งกี่บาทยาง
เส้นหนึ่ง980 บาทฮะ
980 บาท
ใช่ครับ
ก็ยางก็จะเป็นยางเล็กอันนี้เขาโหลดหน้ากี่นิ้วพี่โหลดหน้ามากี่นิ้ว
โหลดหน้าประมาณ4 นิ้วฮะตัวนี้
สี่นิ้วตัดแกนไหม
ใช่ครับ ตัดครับ
ตัดแกน
ใช่ครับ
เราก็ต้องเจาะตรงนี้นะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ พวกดุมย่อกี่บาทครับ
ดุมย่อล้อหน้าก็ประมาณ 1,500ฮะ
1,500หน้าหลังไหมหรือว่าล้อหน้าอย่างเดียว
ล้อหน้าอย่างเดียวฮะ
แท้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ดุมย่อแท้
ใช่ ของอ้นคลินิก
ก็ ของใครนะครับ
ของอ้นครับ
อ๋ออ้นคลินิก
ครับ
โอเคก็ชุดหน้าประมาณนี้คนดูก็ราคารถแต่งก็จะไม่มีอะไรมากนะคนดูนะ ก็มีเล็กๆน้อยๆก็จะเน้นที่เครื่องนะ ก็ชุดคอนโซลกลางเป็นกล่อง API อันนี้กล่องนี้กับคาบูใส่ได้ไหมพี่
ใช่ครับใส่ได้ทุกรุ่นฮะ
กล่องนี้ใส่ได้ทุกรุ่นเลย
อ่ากล่อง API ใส่ได้ทุกรุ่นฮะแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นของ Sonic
ของโซนิก
ใช่ครับ
เรามาใส่เว็บได้
ใช่ครับ
อันนี้เราต้องไปจูนไปอะไรไหมพี่
ใช่ครับผมรับจูน API อยู่แล้วก็กล่องเดิมของ
รับจูนอยู่
Honda ทุกชนิดฮะ
กี่บาทได้
ก็
จาก API เนี่ย
API ก็ถ้ามีกล่องมาแล้วติดตั้งมาแล้วก็500 บาทฮะ
500 บาท
ค่าจูนใช่
จูนเราก็เอาข้อมูลของที่เรามีก็
ใช่ใช่
ใส่เข้าไปเลย
ใช่ครับ
แล้วพวกที่รถตลาดแบบนี้พวก
ก็
Honda Wave 110 อะไรพันนี้พี่
Honda Wave 110ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นอยู่ฮะก็999 บาทได้เลยครับที่ร้าน
ได้เลย
มาได้เลย
รับรองว่าแรง
แน่นอนฮะ
กระจุดกระจาย
เพราะว่าผมจูนคันต่อคันฮะ
คันต่อคันเลย
ใช่ครับ
ใช้เวลานานไหมพี่แต่จูนพวก API กับกล่องเดิมเนี่ย
API จะจูนง่ายกว่ากล่องเดิม เล็กน้อยฮะ ก็ใช้เวลาน้อยกว่า
น้อยกว่า
ใช่ API ก็ไม่น่าเกินครึ่งชั่วโมงครับ
เสร็จเลยรอรับได้เลย
เรียบร้อยครับ ใช่ครับ
โอเคถ้าน้องๆมีกล่องว่าอยากจูนก็สามารถติดต่อเฟซพี่ได้เลยนะ
ได้ครับ
โอเคก็ประมาณนี้คนดูก็ API กี่บาทนะพี่ใบหนึ่งนะ
API ถ้าเกิดว่ารวมติดตั้งอยู่ 2,800 ครับ หน้าร้าน
2,800
ครับ
ถูกนะ
ครับ
ถูกนะผมว่า
ใช่
รวมติดตั้งรวมจูนอะไรเรียบร้อย
ครับ รวมติดตั้งจูน ถ้าเกิดว่าสั่งที่ผมติดตั้งรวมจูนอยู่ 2,800 ฮะ
2,800
ใช่ครับ
ถ้าแบบว่าพี่จูนมาแล้วลูกค้าไม่พอใจพี่ขออีกเพิ่ม
จูนฟรีครับ
จูนฟรีอีก
แน่นอนฮะ
สุดๆคนดูคาบูเป็นคาบูของ
เคเหลี่ยมครับ
เคเลียนแท้หรือเปล่าพี่
ตัวนี้ไม่แท้ฮะ
ตัวนี้ไม่แท้แต่ว่าเราก็ไป modify ข้างในเองเปลี่ยนพวกนมหนูน้ำมันอากาศอะไรประมาณนั้นนะ
ใช่ครับเปลี่ยน ใช่ครับ ลมหนูเป็นของ N4R ครบหมดฮะ
เอ็มโปอาร์ม
ใช่ครับ
ครับก็ความปรับเท่าไหร่พี่
ปาก 28 ฮะ ตัวนี้
ปรับ28 ทำไมเราเลือกเป็น28ไม่เลือก32
ใช่
30 34
ผมว่ามองว่ามันเกินพอดีฮะถ้าเป็น
เกินพอดีกับกำลังรถ
ใช่ เพราะรถเราลูก 57 มิลเนี่ย อยู่ประมาณสัก 140 กว่าซีซีเนี่ยฮะ
110 กว่า140
ประมาณ 147 ครับ
ซีซี
ใช่ครับ
เกือบเท่า PCX ไงพี่
ถูกต้องฮะ แต่ว่าคือมันเป็นรถที่ modify ฮะ มันก็ซึ่งค่อนข้างที่เรารีดกำลังอัดได้ อย่างเงี้ยฮะ ใช่
ครับก็เครื่อง57นี้ทำไปเท่าไหร่
30,000 30,000 อัพนะพี่ ประมาณ 35,000 ฮะ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวต้องทำหลายครั้ง
ก็ของผมครั้งเดียวจบเลยฮะ
จบเลย
ใช่ ที่ผมมาครั้งเดียวจบแน่นอน
เค ยไปแข่งยัง
แข่งแล้วฮะ
ได้ที่เท่าไหร่พี่
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ลงจริงก็ไปซ้อมเวลาอยู่ประมาณ 79 7.8 ฮะ ประมาณนั้น
79 7.8
ครับ
แต่ว่าเราก็เล่นในสนามอย่างเดียวหลังถนนไม่มี
ใช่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 ครับ
ดีแล้วพี่
ครับ
ก็เครื่องก็30,000นะคนดูประมาณนี้เลยพอเครื่อง57ท่อจะเป็นท่อของ
PMC ครับ
PMC ใบเท่าไหร่พี่ PMC
PMC ตัวนี้ผมเป็นตัวแทนอยู่ก็รวมส่งก็ประมาณ 3,200 ฮะ
PMC ต้องเข้าผมแล้วจังหวะนี้ <laughs> เพราะว่าผมไปรีวิวมากเลยเยอะมากเลยแล้วผมอยากเจอตัวแทนมากเลยวันนี้ผมได้มาเจอแล้วคนดู
อ่า <laughs> ครับ อืม
ผมอยากได้ท่อใบหนึ่งให้รถฟีโน่ผมอ่ะ แต่มันไม่มีท่อพี่ถ้าผมจะซื้อเนี่ย พอจะมีส่วนลดไหม
ได้ครับแน่นอน
<laughs> เดี๋ยวลังไม่นะคนดูแต่ผมเจอตัวแทนแล้วผมหามาตั้งนานแล้วก็ผมก็รีวิวท่อ
ครับผม <laughs>
PMC มาหลายคันอยู่แล้ว
อืม
นี่ ท่อ PMC สวยเลยเพราะอะไรผมอยากได้ P เนี่ยคือชื่อผมไง
ครับ
<laughs> ผมก็เลยอยากได้มากเลยท่อ PMC ใบนี้แบบตรงรุ่นเลยพี่
ใช่ครับ 57 ชักเดิมครับ ตัวแข่ง
นี่นะ
ครับ
ถ้าเราแบบว่า up size ขึ้นมาเราต้องเปลี่ยนท่อไหม
ใช่ครับแน่นอน
ต้องเปลี่ยนเลย
ท่อมีผล
ท่อมีผลมากนะ
ใช่ครับ
นี่คนดู ท่อ PMC เดี๋ยวผมจัดให้ดูถ้าคนดูอยากดูผมจัดให้ดู นี่เบาะเป็นเบาะของอะไรพี่
เบาะตัวนี้เป็นผ้าธรรมดาฮะปกติร้านสวนหลวงฮะ
สวนหลวง
สวนหลวงกาเบาะฮะ
อ๋ออันนี้เป็นผ้าเหมือนคาร์บอนนะพี่ไม่ใช่นะ
ใช่ ใช่คล้ายๆครับคล้ายๆใช่ครับ
คล้ายๆนะนี่ ก็ดูเห็นไหมเหมือนคาร์บอนนะ นี่ล้อหลังจะเป็นล้อของ IRC
ครับยาง IRC
ป้ายเหลือง
ครับ
นี่
50/100
50/100
หมายดัดเหมือนกันฮะ
ลายอิฟแม่ดัดเหมือนกันอันนี้อยู่เส้นเท่าไหร่พี่ข้างหลัง
ข้างหลัง1,080 บาทครับ
ทำไมมันถูกกว่าล้อหน้า
แพงไปล้อหน้า980อันนี้ 1,800
อ๋อใช่ใช่ <laughs> มันถูกกว่าผมนี่เอาถูกอย่างเดียวคนดูโช้คจะเป็นโช้คเดิม
ใช่โชคเดิมฮะ
โช้คเดิมแล้วก็ใส่หูโหลด
เน้นเบาเป็นหลักฮะ
หูโหลดไหมพี่
หูโหลดใช่ฮะ
อันนี้เราพอจะทราบไหมว่าหูโหลดนี่กี่นิ้ว
หูโหลดจากเดิมประมาณนิ้วหนึ่งฮะ
นิ้วหนึ่ง
ครับนิ้ว
ก็ไม่ต่ำมากไม่สูงมากนะ
ใช่ครับ
พอดีนะผมว่านะ
ใช่ครับใช่ครับ
อาร์มจะเป็นอาร์มยืดของ
อ่าช่างวิทย์บ้านซ่องฮะ
วิบานซ่องอันนี้เป็นอาร์มไข่เปล่าพี่
ใช่ครับ
อาร์มไข่ไหม
ใช่ครับ
แล้วคนดูจะถามผมว่าพี่แล้วเราดูยังไงว่าอาร์มไข่ว่าไม่ไข่
อ่ะ
เนี่ยดูที่กลมนี่คนดูมันเหมือนไข่
มันเป็นใช่ครับมันเป็นวงรีฮะ
เนี่ยที่เขาบอกว่าอาร์มไข่ไข่คือตรงนี้คนดูเนี่ย นี่ยืดกี่นิ้วพี่
ยืด2 นิ้วฮะจากเดิม 2 นิ้ว
สอง จากเดิม2 นิ้วก็อาร์มได้มาเท่าไหร่
อาร์มตัวนี้ได้มา1,300ฮะ ใช่
1,300ก็เราก็ไล่อาร์มตัวนี้มาก็วิ่งดีแล้วรถก็ลงตัวแล้วนะ
ใช่ครับ
หรือว่าเราต้องมีปรับเปลี่ยนไหมไม่ต้องแล้ว
ตอนนี้ผมว่าโอเคนะครับ
โอเคแล้วนะสมบูรณ์แล้วง่ายๆพี่นะ
ใช่ใช่ใช่
ครับก็เนี่ยสเตอร์หน้าเบอร์เท่าไหร่พี่
13ครับ
13 เท่าไหร่ครับ
ใช่ 13 37ฮะ
โอ้ใหญ่มากเลยสเตอร์เพราะเราไล่เป็นทางสั้นนะพี่นะ
ใช่ครับ
13 37โซ่ DID อ่ะพี่
โซ่เป็นโซ่415ฮะ
RK เหรอครับ
ใช่ครับ
415
ครับ
แล้วถ้าเราใส่โซ่เล็กแบบนี้เราต้องมากึงไหมพวกนี้
สเตอร์ก็เป็นสเตอร์415เช่นกันนะฮะ
อ๋อไม่ต้องมากึงเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าเรามีโซ่428สเตอร์ก็428แล้วแต่ว่าเราก็ไปซื้อโซ่ผิดเป็น420เรามากึงโซ่สเตอร์ได้ไหม
อืมจริงๆถามว่าได้ไหมฮะได้ฮะถ้าเกิดว่ามีโซ่ มีสเตอร์415สามารถใส่กับโซ่420ได้
ได้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าถ้าสเตอร์ใหญ่กว่าโซ่จะใส่ไม่ได้ฮะร่องมันผิดกันใช่ครับ
อ๋อ โอเคคนดูก็ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆกับรถคันนี้นะคนดูนี่ขาตั้งขาเกียร์ก็จะเป็นแค่อันเดียว อันนี้ขาเกียร์ของอะไรพี่
มีเนียมครับมีเนียมงานธรรมดาเนี่ยฮะ
งาน CNC
ใช่ครับ
กี่บาทครับ
ตัวนี้อยู่ประมาณ350ฮะ
300แล้วพอเราถอนเกียร์เราก็งัดขึ้น
ใช่ครับเตะขึ้น
<laughs> นี่คนดูประมาณนี้เลย ดุมย่อ
ดุมย่อนี่ของอ้นเหมือนกันฮะ
เหมือนกับล้อหน้าไหม
ใช่ครับใช่
นี่กี่พันนะพี่
ตัวนี้2,200ฮะ
โอ้แท้เราต้องใช้แท้ไว้ก่อน
เน้นแข็งฮะ <laughs> ใช่
เพราะว่ามันซี่ลวดไม่ค่อยหักนะพี่นะ
ใช่ครับ
นี่ประมาณนี้เลยคนเดียวก็เป็นขอบล้อบันไซก็ 1.4
ใช่ครับเช่นกันฮะ
ก็เท่ากับล้อหน้า
ใช่
อันนี้เราเจาะเพื่ออะไรพี่
เจาะเพื่อ
ไรเบา
ไล่เบาหนึ่งครับสองระบายอากาศด้วย
ระบายอากาศอ๋อ
ใช่อย่าให้มันเป็นแรงปะทะฮะ
นี่คนดูไม่ต้องถามผมว่าทำไมผมต้องถามเยอะจังผมก็อยากรู้ว่าเขาเจาะเพื่ออะไร ผมก็สวยนะผมเจาะนะเห็นเขาเจาะเยอะแล้วสวยมากก็สุดท้ายท้ายสุดเลยจบคลิปฟังเสียง
ครับ
สักหนึ่งซิงเกิลตรงนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะหรือเปล่าพี่
ใช่ครับ
แต่ว่าเราจะไม่เบิ้ลให้คนฟังแบบว่าให้แบบเร้าใจนะเหมือนที่ร้านนะ
อืมอืม
ถ้าไปที่ร้านได้เร้าใจแน่นอนอันนี้แค่สตาร์ทแล้วก็บิดสัก
ได้ครับ
หนึ่งบทเพลงก็จบโอเคมาฟังเสียงกันเลยโอเคมาฟังเสียงครับ
Okay.
โอเคดับเครื่องเลยพี่ อ๋อนี่คือสวิตช์เหรอพี่
ใช่ครับ top run ฮะ
อ๋อไม่ต้องมาเปิดตรงนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อพอเราจะสตาร์ทเราก็แค่กดตรงนี้นะ
ใช่ครับ
ก็เสียงก็เร้าใจพี่นะ
ใช่
ชอบมากเลยแล้วท่อ PMC นี้เดี๋ยวหน้าไมค์กับหลังไมค์กับผมนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ถึง 2,000 ติดตามด้วยนะครับไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายเราต้องแพ้ลาเพราะว่าเราลาไปก่อนนะพี่นะ
ครับ
สวัสดีครับผม
กูพยายามมามากพอและตอนนี้กูเหนื่อยล้านั่งดูกราฟบนหน้าจอกูกลับไปท้อไม่ได้แล้วมีคนข้างหลังยังนั่งรอ
ครับ
People behind คือรักแท้พ่อแม่ดูกูอยู่นอกจอกูบอกตัวเองอย่ายอมแพ้